สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า Noona Koonsri Vegas มาแล้วจ้า มื้อนี้สิพาเข้าสวนเด้อจ้า ไปเก็บผัก เพราะว่ามื้อนี้หมู่คุณสาสิมาช่วยคุณสาเฮ็ดประตูบ้านจ้า เพิ่นก็เลยอยากให้เราเฮ็ดกับข้าวไว้ให้หมู่เพิ่นนะจ้า ก็เลยต้องเฮ็ดแต่เช้า เพราะว่าเจ้าของก็สิไปทำฟันตอนบ่ายโมงเนาะ เขาเจ้ามาฮอดนี่ก็เที่ยง เขาก็เจ้าก็เริ่มเฮ็ดงาน เขาก็เจ้าสิสิมี snack time ประมาณช่วงบ่ายโมง มื้อนี้ก็เลยกะว่าสิเฮ็ด Fresh Spring Roll คือเก่าหั้นล่ะจ้า สิว่าสลัดโรลหรือว่าปอเปี๊ยะ อิหยังประมาณนี้ล่ะจ้ะ เอิ้นก็เอิ้นบ่ถูกคือกันนะคะ สลัดโรล คันเป็นบ้านเรามันก็เป็นไก่ยอสด อา บ่แม่นบ้านเราสิหนองคาย หนองคายจะเอิ้นไก่ยอสดเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ก็เดี๋ยวไปเข้าสวนตัดผักก่อนแล้วก็จั่งรดน้ำผักอีกทีหนึ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนเด้อจ้ะ สวนก่อนหน้าหนาวจ้ะ จักหน่อยหนาวมานี่สิบ่ยังแล้ว ฟ้าวเก็บฟ้าวตัดจ้า ไปจ้า ไปจ้า บรรยากาศหลังบ้านเด้อจ้า มื้อวานนี้พากันทำความสะอาดสระก็บ่แล้วจ้ะพี่น้อง ลมแรงแต่อาทิตย์ที่แล้วเราแต่ได้เอาใบไม้ออก เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งเด้อจ้า พู้นน่ะผักงอกจิแม่นออนซอนหลาย ใบบัวบกเด้อจ้า ใบบัวบก อันนี้บักพริกเด้อจ้ะ บักพริกนี่เพิ่นตั้งหน่วยน้อยเดะจ้ะ นี่เพิ่นกินได้แล้วเดะจ้ะ ก็เผ็ดหน่อยหน่อยจ้ะ พอดีกัดกินกับพวกส้มปลาส้มหมูแซ่บแซ่บล่ะจ้ะ นี่จ้ะ ห่าลางเทื่อก็เอาไปพันกับเมี่ยงคือกันจ้ะ เราแต่มาเป็น เราแต่มางามหว่างใกล้สิหน้าหนาวล่ะจ้ะ ต้นนี้เพิ่นอยู่โดนแล้วเดะจ้ะ ปีหนึ่งล่ะ เพิ่นบ่ตาย แต่ว่าบัดยามหน้าหนาวนี่ใบเพิ่นสิหล่นออกเบิดเด้อจ้ะ เหลือแต่ต้น เหลือแต่ต้นเลย แล้วบัดทีนี้ฮอดยามหน้าร้อนเพิ่นก็จั่งค่อยป่งค่อยป่งออกมาจ้ะ อันนี้ใบบัวบกงามหลายจ้ะ ออนซอนหลาย เดี๋ยวสิย้ายเอาไปปลูกหน้าบ้าน กำลังเอาดินออกอยู่จ้ะ ย่างมาทางนี้บักส้มก็ใกล้ได้กินแล้วตั่วนี่เนาะ เริ่มเหลืองแล้วจ้า ใช้เวลาเบิดปีพี่น้อง เอ้า ลืมกรรไกร เอากรรไกรก่อน นี่จ้า นี่จ้า ผักอย่างแรกที่เราสิตัดเด้อจ้า ผักสะแงะเด้อจ้า ผักสะแงะ หรือว่าผักสะระแหน่เรานี่เองจ้ะ อื ตัดผักสะแงะก่อนจ้า โอ้ยงามคัก มาอยู่นี่สามปีแล้วจ้ะ ปีนี้แหละจ้ะ ปลูกผักสะระแหน่ได้งาม ซุปีนั้นแห้งแก่งแล่ง บ่งอกบ่งามเลยจ้ะ ปีนี้งามแรง เบิ่งติล่ะจ้ะ โอ้ยหอมชื่นใจ มันบ่ทันได้กายเด้อจ้ะ ปกติแล้วห่าลางเทื่อผักสะ ผัก ผักสะระแหน่นี่ ผักสะแงะนี่ปลูกโดนไปแล้ว มันสิกาย มันสิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น กลิ่นมันก็สิบ่หอมแบบนี้แล้วจ้ะ จักแม่นญ้อนหยัง ญ้อนปุ๋ยหรือญ้อนหยังก็บ่รู้ ไปจ้า โอ้ยหอมชื่นใจหลาย อยู่นี่รดน้ำผักก็สิรดเทิงสายยางแล้วก็ทั้งมีสปริงเกอร์เด้อจ้ะ แบบว่าฮอดยามฮอดเวลามันก็สิรดน้ำเอง เอาส่ำนี้ล่ะจ้ะ ฝรั่งเขากินบ่คือเราดอก เบิ่งแหน่พี่น้องบักพริกตอนซอนพู้นน่ะ กำลังแดงเลยจ้ะ เดี๋ยวสิตัดไปกินอยู่จ้ะ เอาแล้วก็ตัดเลยเนาะ นี่ก็กำลังใหญ่ แต่ว่าต้นไม้จั่งซี้จ้ะ คันลมแรงแรงอิหยังจั่งซี้ นี่ค่ะใบเขาก็สิเริ่มเหี่ยว คันถูกลมถูกหยังเด้อหน้าหนาวค่ะ แล้วสักพักหนึ่งก็ ก็จะตายไปค่ะ ซุมนี้สิบ่ยังหรอกจ้ะ บ่ยังตาย นี่จ้ะ นี่จ้ะ แปลงนี้ได้ส่ำนี้จ้ะ บ่ต้องเอาไปหลายผักหอมเปย์ ฝรั่งกินบ่คักคือเราดอก โอ้ยหอม เดี๋ยวเราไปเอาโหระพาต่อจ้ะ จักสิยังบ่บุ ไปจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ จากแปลงนี้ข้างสระจ้ะ ข้างสระว่ายน้ำ เราก็สิย่างมาทางพี้เด้อจ้ะ ย่างมาทางพี้ เฮ้ย พากันเหลืองแล้วเด้ พู้นน่ะพู้นน่ะ เหลืองแล้วเด้จ้ะ เหลืองเหลืองแล้ว เหลืองแล้ว โอ้ย เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามหน่วยพี่น้อง ต้นนี้สิบสามหน่วย คักแรง ว้า เกิดข้างเดียวเดะบัดนี้ ข้างนั้นมีหน่วยเดียวจ้ะ พู้น นี่จ้า โหระพาเราสิพอได้ตัดบ่น้อ โอ๊ย พอได้ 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 พอได้อยู่จ้า พอได้อยู่ พอได้อยู่ เบิ่งแหน่กะเพรา เจ้าสิบ่รอดหน้าหนาวดอกเด้อ เฮ้ย ตาลิโตนสาด กะยอกกะแยกหลายจ้ะ เอาพอได้ตัดอยู่เดี๋ยวสิเล็มเอาจ้า จ้าจ้า เก็บเอาโหระพาจ้าบัดนี้ โหระพาไปใส่เมี่ยงคือกันจ้า จักเอิ้นแนวใด เอิ้นก็บ่ถูก รู้แต่ว่าสมัยไปอยู่หนองคายเขาเอิ้นกะยอสดจ้ะ มันจะเป็นแบบปอเปี๊ยะสดกับปอเปี๊ยะทอดจั่งซี้นะจ้ะ เมี่ยงซอด เมี่ยงสด แล้วแต่เขาเจ้าเอิ้น จื่อบ่ได้คือกันว่าอยู่เรือนเราเอิ้นจั่งใด แต่ว่ารู้อยู่แนวว่ามันเป็นแนวใด หนองคายนี่แบบแซ่บจ้ะ อยู่อุบลก็แซ่บ เป็นอาหารเวียดนามเด้อจ้ะ นี่ยังพอได้กินอยู่เดะ โหระพา โอ๊ย หอม คิดฮอดลูกชิ้นนึ่งเด้อจ้ะ ลูกชิ้นหน้าโรงเรียนเนาะ โอ๊ย แล้วก็คิดฮอดบักแก้ง พวกผักโหระพากะเพรานี่เด้อจ้ะ เก็บใส่ฟรีเซอร์ไว้หลายเติบอยู่ ก็สิพอได้เฮ็ดกินอยู่จ้ะ แต่ก็บ่ได้หลายแรง ก็คือว่าพอหายอยากอะจ้ะ กะเพราพอได้ผัดกะเพราเนาะ มักแรง อยู่ไสก็ขาดบ่ได้เดะผัดกะเพรานี่ นี่จักหน่อยก็สิตัดซุมนี้ล่ะค่ะ ตัดซุมกระจ๊อดกระแจ๊ดเนี่ยเอาไปแช่อีกรอบหนึ่ง พอตื่มกันจ้ะ กินอยู่เบิดปี แต่ว่าคันบ่มีกะเพราอีหลีเวลาเขาผัดกะเพราเขาก็ใส่โหระพานี่ล่ะจ้ะ บ่มี แล้วก็เฮ็ดรสชาติให้มันเผ็ดเผ็ดเอา เพราะว่าก็คือว่าล่ะเนาะ โหระพาเขาก็บ่ได้เผ็ดร้อนคือกะเพรา ก็บ่ ก็บ่แซ่บปานใดหรอกจ้ะ แต่ว่าก็พอแก้ขัด เขาเอิ้นต่างกันจ้ะ อันนี้เขาเอิ้นเบซิล ส่วนกะเพราเพิ่นก็เอิ้น Holy Basil จ้ะ มันก็สิมีรสชาติเผ็ดร้อน แต่เอาอีหลีเด้อ ปลูกกะเพราอยู่นี่มัน ถามว่ามันหอมบ่ มันก็หอมอยู่จ้ะ แต่ว่ามันบ่ส่ำปลูกอยู่บ้านเรา กลิ่นมันสิอ่อน แล้วก็รสชาติมันสิอ่อนกว่าค่ะ แล้วก็ ยี่หร่าจ้ะ หลายคนคือสิรู้จักอยู่เนาะยี่หร่าน่ะ มีอยู่เดะจ้ะ เคยมีอยู่ แล้วก็เคยขอพี่เพิ่นมา มาผัดมาหยังจั่งซี้ค่ะ ถามว่ามันหอมบ่ มันก็หอมพอส่ำหนึ่งน่ะจ้ะ บ่ได้หอม บ่ได้รสชาติจัดจ้านคือบ้านเราเลยอันใดก็ดาย ผักกาดหินอย่างหนึ่งจ้ะ ปลูกก็บ่หินพอปานใดเลยจ้ะ กินแบบสำบายสำบายเลยว่าแม่นผักกาดซื่อซื่อนี่ล่ะจ้ะ บักเขือคืนคือกันเด้อ บักเขือคืน จ้ะ คือสิพอแล้วล่ะจ้ะ โหระพากับผักสะแงะ ผักสะระแหน่ จักหน่อยเด้อจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ใกล้สิลาแล้วล่ะ พู้นน่ะ งามแต่อันนี้เด้อจ้ะ ขึ้นฉ่าย แม่นเพิ่นงาม อยู่ไสก็งาม เบิ่งแหน่ พู้น ทางในพู้นจ้ะ เขียวอุ่มลุ่มอยู่ อุ่มงุ่มพู้นน่ะ กำลังปลงใหม่ก็คักพู้นน่ะ โอ้ย มะลิก็เหลืองหลาย บักกูดนี่ก็งามจ้า ต้นกูดงามหลาย งามแรงพู้นน่ะ แตกใบอ่อนว่าซั้นจ้า เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ ออนซอนหลาย โอ้ย รักแรงเด้อจ้ะนี่ รักแรง บ่ทันได้เด็ดกินพอใบเดะ รักแรง รักแพง รักแรงแพงหลายจ้า นี่ผักอีตู่ต้นนี้ โอ้ย นำเสนอแรงจ้า แต่ปีกายคือกันจ้ะ บ่ตาย นี่จ้ะ ยี่หร่า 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 อันนี้ก็บักกูดน้อย นี่ก็นึกว่าสิตายก็บ่ตายจ้า เอาปุ๋ยใส่ ตะไคร้ อันนี้ใบหม่อน ใบหม่อนจ้ะ พอได้ใส่ต้มไก่ นั่นกะเพราจ้ะ กะเพรา ทางพู้นก็กะเพรา พู้นบักเขือคืนจ้ะ นั่นบักเขือคืนมีจักหน่วย สองหน่วย สามหน่วย สี่หน่วย นี่ก็บ่ตายจ้ะ ของปีที่แล้วคือกัน แต่ว่าใบเพิ่นก็เริ่มเหลืองแล้ว จักหน่อยสิได้ไปเด็ดออกเด้อจ้ะ คักขนาด นี่ก็ผักอีตู่คือกันจ้า ผักอีตู่ โหระพา กะเพรารวมกันอยู่นี่ล่ะจ้ะ โอ้ กะเพรางามอยู่เดะนั่น โอ้ สิได้จักแพ็กอยู่เดะนั่น จ้ะ นี่ค่ะ ขึ้นฉ่ายนี่ก็งามคือกัน งามคัก นี่เกิดซุหม้องเดะ ปลิวมาเกิดซุหม้องจ้ะ นี่ อันนี้บักเขือจ้ะ อันนี้บักเขือเจ้าพระยา เขือเจ้าพระยา เพิ่นก็สิเป็นหน่วยเดะ แต่ว่าสิรอดหนาวบ่บุจ้ะ นี่เด็ดไปตัดไปกินละหน่วยหนึ่งนี่จ้ะ นี่หม้องนี้ จักสิใหญ่ทันบ่บุ นี่จ้ะต้นนี้ สองหน่วย ทางพู้นก็บักพริกจ้ะ บักพริกซุมนี้บ่ได้ซื้อเม็ดมาปลูกเดะจ้ะ เราซื้อหน่วยมันมากินจ้ะ บัดทีนี้เราก็ เวลาเราเฮ็ดกับข้าวเราก็แกะเอาเม็ดมันออกมาจ้ะ แล้วก็ไปหว่านคือเก่าหั้นล่ะจ้ะ พู้นจ้ะ ทางพู้นก็ผักอีตู่ นี่ต้นหมู่นี้สิตัดออกเบิดแล้วจ้ะนี่ ต้นแนวกินบ่ได้สิตัดออกจ้ะ บ่ห่มก็บ่เป็นหยัง บ่ห่มก็ หาบักแอปเปิลหาบักพีชมาปลูกเอา นี่จ้ะ ทางนี้ก็บักเขือเทศ โอ้ยบ่ได้กินหน่วยดอกเบิ่งทรงแต่ก็เพิ่นก็เป็นดอกแล้วล่ะแต่บ่รู้ว่าสิได้กินหน่วยบ่ นั่นก็บักพริกใหญ่เด้อจ้ะ บักพริกใหญ่ เห็นบ่จ้ะ มันเป็นเขียวๆเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งบัดยามมันแดงมันเหลืองจะเป็นสีหยังดอกจ้ะ นี่ขึ้นฉ่ายนี่หลายแรง ซูหม้องอันนี้ผักโหมจ้ะผักโหม โหมใหญ่ โอ้ยหลายๆจ้า